สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฮลั่นประกาศข่าวดี พี่ชายแตงโมประกาศข่าวดีไว้แบบนี้ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น เคลื่อนไหวถึงน้องสาวอยู่บ่อยครั้ง หลังสูญเสียน้องสาวสุดที่รักไป สำหรับพี่ชายของแตงโมนิดาต่อยดายศ โดยที่พี่ชายจะโพสต์เรื่องราวต่างๆ ผ่าน เฟซบุ๊ก อยู่บ่อยครั้ง และมีข้อคิดดีๆ ฝากชาวเน็ตเป็นประจำ อย่างล่าสุดได้เคลื่อนไหวประกาศข่าวดี โดยโพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีด พร้อมแคปชั่นอีโมจิหัวใจ พร้อมบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงมากๆนะครับ ข่าวดีครับ ยาดาจะมีน้องเพิ่มอีกคนครับ และต่อมาได้โพสต์ภาพไปทำบุญ พร้อมแคปชั่น ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่คุณตาคุณยายน้องโม ขอให้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ด้วยเถิด สาธุ ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ